สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 145 มาแล้วจ้า พี่ปอคนสวยไปบ้านหนูหน่อย ตั้งใจสร้างเพื่อพี่ปอ ยืมทำละครสั้นด้วยนะคะ ไปหน่อยค่ะ ชื่อจีจี้นะ อายุ 14 น้องบอกว่าสร้าง 3 ชั่วโมง โอ้โห สร้างเร็วมาก 3 ชั่วโมง พี่ปอล่ะ 3 อาทิตย์ เป็นบ้านสีชมพูนะคะทุกคน หวานแหววหวานแหวว มา เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจีจี้เขาจะแต่งให้มันเป็นยังไงนะจ๊ะ มีรถ2คันรวยมาก ใช่อุ้ยตัวนี้น่ารักเหมือนโต๊ะหมีเลยเนาะทุกคนเนาะ มีลูกตาหน่อยนี่คือโต๊ะหมีเลยอะ จัดวางของได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยทุกคน ดูดิ มีชั้นหนังสือด้วย ห้องนอนกว้างขวาง นี่เห็นว่า เฮ้ยเตียงน่ารักดีนะ ถ้าเป็นพี่ปอก็เตียงสำเร็จรูป อาจจะแบบเอ้ยทำเองบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางใช่ไหม นี่เห็นไหม เอ้ย3 ชั่วโมงก็โอเคอยู่นะ ทำเร็ว น้องๆบอกหุยพี่ปอหนูชั่วโมงเดียวก็เสร็จ <laughs> จริงเหรอ 3 ชั่วโมงนี้กำลังดีนะ แต่ถ้าเป็นพี่ปอไม่เสร็จนะ3 ชั่วโมงเพราะอะไรอะ ไม่เสร็จอะ เก่งมากจ้า นี่อาบน้ำก็มีแท่นขึ้นไปด้วย ดีจัด ออกไปยังออกมาแล้วใช่ปะ มีแค่นี้ใช่ปะเก่งมาก สวยมากเลยค่ะจีเจนี่เห็นปะ มีอะไรอะไรดูเดี๋ยวเห็นมีลงจอดรถไม่ธรรมดา หลังต่อไปดีกว่า พี่ปอคนสวยไปบ้านหนูหน่อยค่ะ ชื่อขนมสร้างเองนะคะไปะเราไปดูบ้านของน้องขนมกันดีกว่าว่าเขาจะสร้างอะไร ตอนนี้ก็จะมีเสียงจิ้งหรีดเลไลนิดนึงนะ ต้องทำใจนิดนึง อันนี้เป็นบ้าน ยกสูงนิดนึงนะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เก่งกันเนาะ เห็นปะมีชงมีฉากกั้น ไม่ธรรมดาจริงๆ นี่ ห้องครัว บ้านมันเล็กแต่ว่ามันน่ารักนะทุกคน เห็นไหม นี่ มีห้องนอน ห้องนั่งเล่น เปียโน ก็คือแค่นี้แหละความสุขของคนเรา มีบ้านเอาไว้นอน เอาไว้ทำนู่นทำนี่จริงๆ แค่นี้ก็ดีแล้วนะ ใช่ปะ นี่มีห้องน้ำส่วนตัวด้วย เฮ้ยเขาจัดได้ลงตัวดีนะ ว่าปะ เนาะ น่ารักมาก เห็นไหมเห็นบ้านเขาเรียกว่าอะไร บ้านทรงสูงแบบบ้านสมัยก่อนเนาะ พี่ปอไปบ้านผมหน่อยครับ พี่ปอไม่เคยไปเลยบ้านของผมขอมาเยอะแล้ว อายุ9ขวบป 3/2 ผมชื่อปาย โอเค บ้านน้องปาย แค่มองไปแรกก็รู้เลยว่าสวยอะทุกคน เฮ้ยมันสวยจริงนะ อันนี้ไว้ซ้อมดนตรีสงสัยจะชอบดนตรี อ่ะ เข้าทางไหนเนี่ย อ๋อมีประตูทางนี้ เฮ้ยโครงสร้างดีมากเลย ใช่ โครงสร้างดีมากๆเลย ทรงก็สวย เฮ้ยทำอะไรตรงเนี้ย ตู้กับข้าวเหรอ ตู้ใส่พวกอาหารเหรอ หรือว่าตู้เย็น เฮ้ย คิดได้อะเก่งอะ ตู้เก็บจานอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ สวยอะสวยอะทุกคน นี่แหละ ห้องน้ำ น่ารักเชียว นี่อาบน้ำได้ด้วยสดชื่น เดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าทำอะไรเพิ่มเติม เฮ้ยทำแบบนี้ก็ดีนะ ชอบอะชอบโครงสร้างน้องเขาดิ นี่อะไร เอาไว้นั่งชิวๆทำไมมันไม่ติดตรงเนี้ย เอาไว้กลางๆก็ได้เผื่อเดินเนาะ โอ้ยอยู่คนเดียวไม่เหงาแล้วจ้าตรงนี้เห็นไหมเฮ้ยทำสวยอะทำเก่งมากเลยค่ะน้องปลายนี่นั่งชิวๆมองสาวข้างบ้านไม่มีเลย <laughs> ไม่มีสาวข้างบ้านจ้าโอ้ยมีไก่อยู่ด้วย เห็นไหมขึ้นขึ้น เฮ้ยหลังคาก็สวยอ่ะ ดีไปหมดเลยทุกคน นี่เห็นปะดีมากเลย นี่ ไปเราไปหลังต่อไปกันดีกว่านะคะ พี่ปอคะไปบ้านหนูหน่อยค่ะ หนูชื่อจ๊ะจ๋าอายุ10ขวบสร้างบ้านเอง 100%ค่ะพี่ปอไปหน่อยนะคะโอ้โห 100%ด้วยทุกคนจ๊ะจ๋าเป็นเพื่อนกับจีจี้หรือเปล่า นั่นน่ะดีเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า เฮ้ย แววสวยมาแล้ว แววสวยมาแล้ว ไม่ใช่แววสวยมาแล้วสวยเลยแหละ นี่เห็นปะเนี่ยเห็นปะบอกแล้วให้ทำแบบเขาเรียกว่าอะไรเนาะลูกกรงวางหรืออะไรเงี้ย บ้านมันจะดูมีอะไรอะไรอะไรมากขึ้นเข้าใจปะมันจะดูเป็นสัดเป็นส่วนเลยแหละ นี่สวย ลองติดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะโอ้โหรับรองจะจ๋าบ้านจะสวยเวอร์จริงๆ ใส่พวกลูกกรงใส่พวกอะไรแบบนั้นอะเข้าใจปะ เออพี่ปอก็พูดไม่ถูกหรอก เนี่ยตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ ดีมากเลย อ่ะไปดูชั้นสองเธอว่าทำอะไร มีชั้นสองด้วยนะ นี่ชั้นสอง ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยชั้นสองอ๋อ เฮ้ยชั้นสองดีอะไม่เคยเห็นเลย ออกเป็นแบบกินข้าว แล้วก็มีครัวมีบาร์ เฮ้ย ดีดีอันนี้ชอบ อันนี้ชอบ อันนี้ไอเดียดีนะ แบบชั้นสองดีอะนะ ตรงนี้ชอบชอบ เอ้ย ไอตรงนี้คืออะไรอะเอาไว้ทำอะไรบอกพี่ปอด้วย เห็นป่ะ น่ารัก ไปหลังต่อไปกันดีกว่า พี่ปอไปเที่ยวบ้านหนูหน่อย หนูชื่อเอมมี่อายุ13สร้างเองนะคะ เอมมี่อายุ13สร้างเอง โอเค ไปดูเลยว่าน้องเอมมี่เขาสร้างอะไร โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารเลยทุกคน ดูสิ หลังใหญ่หลังโตนี่อะไร เป็นเรือนเพาะชำหรือเปล่า พวกปลูกกล้วยไม้ดอกไม้กุหลาบอะไรอย่างงี้ป่ะ เขาเรียกว่าเรือนอะไร อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ <laughs> นึกไม่ออกอะเข้าไปข้างในดีกว่า บันไดก็หรูหราไฮโซแล้วนะ นี่ ห้องครัวหู สร้างเก่งมากเลย จริงนะเนี่ย เห็นป่ะ มันจะมีอะไรกั้นตรงเนี้ย มันก็จะทำให้ดูแบบ มีอะไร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  <laughs> และมันมีอะไรก็ไม่รู้ นี่อะไรห้องโอ้ยห้องนอนใหญ่โอ้ยเตียง13นิ้วปะเนี่ย สูงมากต้องปีนขึ้นไปนะเนี่ย เฮ้ยห้องสวยอะ่ะ จัดดีมากเลยอะ่ะ น้องอะไรนะ เอมมี่ เฮ้ยน้องทำดีนะ ตรงนี้ทำอะไรได้เป็นอีกห้องหนึ่งเลยแหละ นั่นน่ะดี ขึ้นไป เอ้ยสวย สวยมาก เอ้ยดูดี ดูดีมากเลย นี่ เขาจะมีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เตาผิงวะ แบบ หน้าหนาวอะหน้าหนาวแบบคนฝรั่งฝรั่ง เอ้ยห้องน้ำก็ใหญ่โตสวยด้วย นี่อะไร หมดยัง เข้าไปยัง เฮ้ยห้องนอน บ้านหลังนี้มี3ห้องนอน โอ้โห กว้างขวางรวยมาก เป็นชีวิตจริงนี่คือรวยเลยนะเนี่ย นี่สูตรบรรยากาศ ข้างนอก สวยอ่ะ วันนี้เป็นอะไรพี่ปอ วันนี้ไปแต่บ้านแบบสวยมากเลย อันนี้ก็สุ่มมานะจ๊ะทุกคน สุ่มมาจ้ะทุกคน สวยทุกหลังเลยอ่ะทุกคน นี่อะไร โอ้โห มีจิบไวน์ด้วย นั่งดูอะไรนะ นั่งดูคนว่ายน้ำมีสระใช่ป่ะ ไปไม่ถึง เอ้ย มีสระว่ายน้ำ จิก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 ด้วย เห็นว่านู่น โอ้ย สวยสดงดงาม ตบมือให้ทุกคนหน่อยจ้า ดีมากๆเลย โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ 146 วันนี้คือแบบสวยทุกหลัง เซฟกันได้เลยใช่ไหม น้องเขาไม่ว่าหรอก ไปแล้วจ้า